ถ้าฉันเดาไม่ผิด นายหมายความว่าที่หุบเขาเวทกษัตริย์มีปรมาจารย์อยู่ใช่ไหม
อาจารย์ของฉัน ประมุขไปฉิวหยู ทันทีที่เขาลงมาจากหุบเขา นายจะต้องตายอย่างแน่นอน
เขาเป็นอาจารย์ประเภทไหนกันนะ เขาจะลงเอยเหมือนกับนาย ลงเอยด้วยความตายไงล่ะ
ไม่นะ ลีเซียวฟาน นาย
ไทโจ เจ้าของสังเวียนชกมวยใต้ดินเสียชีวิตแล้ว
เราประเมินชายคนนี้ต่ำไป เขากระทืบแม้กระทั่งศิษย์เอกของหุบเขาเวทกษัตริย์ จะต้องเกิดเรื่องใหญ่ หุบเขาเวทกษัตริย์จะไม่รามืออย่างแน่นอน
วิญญาณของหมอนี่แข็งแกร่งกว่าขยะพวกนั้น ฉันจะไม่ปล่อยให้มันเสียเปล่า
ลีเซียวฟาน ฉันตกตะลึงเลยนะเนี่ย ยังไงซะ เกมมันก็ยิ่งน่าสนใจขึ้นไปอีก ฮ่าฮ่าฮ่า
ซินหลาน ในเมื่อน้องเธอไม่เป็นไรแล้ว ผมขอตัวก่อนแล้วกัน เดี๋ยวก่อน ฉันยังไม่อนุญาตให้นายไปเลย
หลี่เสี่ยวฟาน นายต้องการอะไร อย่าทำตัวหยาบคายที่นี่นะ ที่นี่หาหนานนะ
หลี่เสี่ยวฟาน นายกล้าหยาบคายต่อหน้านายน้อยทรงได้ยังไง นายอยากตายก่อนวัยอันควรหรือไง อา
หลี่เสี่ยวฟาน นายอาจตกข่าวนี้ไป อาจารย์ของฉันคือเจียงเป่ยเฉินซี่กง อาจารย์เฉิน นายยังกล้าอวดดีต่อหน้าฉันอีก อาจารย์ของฉันสามารถฆ่านายได้ด้วยนิ้วเดียว เข้าใจไหม พี่ทรง ไม่คาดเลยว่าพี่จะซ่อนความลับไว้ แม้แต่อาจารย์เฉินก็เป็นอาจารย์ของพี่
หลี่เสี่ยวฟาน คราวนี้นายตายแน่ คุกเข่าและยอมแพ้ไปซะ
อาจารย์เฉินอยู่เหนือกว่า ฉันได้ยินมาว่าเขาล้างบางตระกูลที่มีอำนาจมากในวินาทีเดียว การฆ่าหลี่เสี่ยวฟานก็เป็นเรื่องกล้วยๆสำหรับเขา
อาจารย์เฉินเหรอ ฉันไม่กล้าไปตะวันตกหรอก แม้ว่าฉันปล่อยให้เขาไปตะวันออก หากเขามาที่นี่ด้วยตัวเอง ต่อหน้าฉัน เขาก็ต้องเชื่อฟังคำสั่งของฉัน
ไอเด็กนี่ประสาทไปแล้ว เขากล้าพูดอย่างนั้นกับอาจารย์เฉินได้ยังไง แค่รอ เท่าที่ฉันทราบ อาจารย์เฉินจะมาที่หันหนานในไม่กี่วันตามคำสั่ง เพื่อมาพบกับบุคคลสำคัญ แล้วมาดูกันว่าเขายังจะอวดดีอยู่ไหม
หลี่เสี่ยวฟาน ขอบคุณที่ต่อสู้เพื่อยี่เหนียน แต่นายบ้าไปแล้ว เห็นที่นายจะไม่รู้ อาจารย์เฉินในหันหนานเขาเป็นพระเจ้า นายไม่เชื่อฟังอาจารย์เฉิน ถ้าเขาได้ยินเรื่องนี้ในอนาคต มันจะไม่ดีสำหรับนาย
พี่สาว ได้โปรดอย่าพูดอย่างนั้นกับพี่เสี่ยวฟานเลย
ยี่เหนียน หยุด ม้าก็คือม้า ตอนนี้หลี่เสี่ยวฟานทำให้หุบเขาเวทกษัตริย์และปรมาจารย์เฉินโกรธ นั่นไม่ใช่เรื่องที่เรารับมือไหว
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ